สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ All New เจ้าตัว Yamaha PG-1 นะทุกคนเป็นน้องใหม่ล่าสุดที่ทาง Yamaha เปิดตัวไปนะครับคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะเข้ามาทั้งหมด 4 สีกับ 1 ราคา 64,900 นะช่างกิจจะพามารีวิวว่าในราคา 64,000 กับอีก 900 บาทสำหรับเจ้าตัว Yamaha PG-1 เนี่ยจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า แล้วก็ในเจ้าตัว PG-1 มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะเดี๋ยวช่างเกียรติจะให้ทุกคนไปดูในการออกแบบการดีไซน์ของเจ้าตัว PG-1 ก่อนนะมีหลายคนที่ติดตามที่รอคอยการเปิดตัวนะหลายๆคนก็คงดูคลิปรีวิวไปแล้วนะคงรู้จักรูปร่างหน้าตาของเขาไปแล้ววันนี้ช่างกิจมาช้านิดนึงนะทุกคนมาช้าแต่มานะพาเพื่อนๆมาดูหลังเพื่อนนะจะมาลงลึกถึงรายละเอียดทั้งเรื่องของขุมพลังทั้งเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆของเจ้าตัว All New Yamaha PG-1 ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับเจ้าตัวฟินหรือเปล่านะวันนี้ช่างกิจจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนนะครับในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์นะทุกคนก็ต้องบอกว่าสะดุดตานะรถในรูปทรงแบบนี้ก็มีอยู่ไม่กี่รุ่นนะถ้าช่างกิจจำไม่ผิดในตลาดบ้านเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ค่ายนะที่แข่งขันกันอยู่ในรถสไตล์แบบนี้นะก็จะเป็น Suzuki แล้วก็ Honda แล้วก็ล่าสุดทาง Yamaha ก็ได้เปิดตัวมาอีกหนึ่งทางเลือกให้ทุกคนนะสำหรับรถวิบากขนาดเล็กนะจะเรียกว่าวิบากขนาดเล็กก็อาจจะเรียกได้นะทุกคนเพราะว่าการออกแบบการดีไซน์ก็อยู่ในสไตล์ลุยๆนะสไตล์ลุยๆตัวยางก็ให้มาเป็นยางแบบลุยๆนะการดีไซน์การออกแบบต่างๆก็คล้ายๆกับเจ้าตัวเบลแต่ก่อนนะทุกคนเบลแต่ก่อนก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่าเป็นรถทรงกระเทยนะแต่อยู่ในปัจจุบันรถทรงแบบนี้ถือว่ามีความคลาสสิกความสวยงามนะยิ่งเป็นเจ้าตัว PG-1 นะคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะทุกคนเป็นสีน้ำตาลสวยงามมากเขาจะมีทั้งหมด4สีนะทุกคนช่างกิจได้เป็นสีน้ำตาลมานะเดี๋ยวมาดูคันสีน้ำตาลก่อนการออกแบบต่างๆนะทุกคนก็สอดรับความเป็นโบราณนะว่าจะเป็นเจ้าตัวไฟหน้าไฟท้ายก็ดีไซน์อยู่ในสไตล์ทรงกลมนะและที่สำคัญในเจ้าตัว PG-1 นะทุกคนเขาไม่ได้ใส่เจ้าตัว LED มาสักหลอดเลยนะทุกคนเป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดเลยนั่นคือคงความเป็นคลาสสิกนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบเข็มธรรมดาทั่วไปแล้วก็ไฟแสดงสัญลักษณ์ต่างๆก็ใช้เป็นแบบหลอดไส้นะเป็นอนาล็อกทั้งหมดนะนั่นหมายถึงว่าจะทำให้รถคันนี้มีราคาที่ถูกนะหลายๆคนอาจจะผิดหวังในเรื่องของราคานะทุกคนราคาแนะนำของเขาเปิดตัวอยู่ที่ 4,000 กับอีก 900 บาทนะ ถามว่าราคานี้แพงหรือถูกนะช่างกิจไปเทียบมาแล้ว ถ้าอยู่ในตลาด ถ้าอยู่ในรถรูปทรงแบบนี้ทาง PG1 ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะราคาที่ถูกนะ ตัวนี้เป็นรถในกลุ่มทางเลือกนะ กลุ่มที่ชอบจริงๆนะ เฉพาะกลุ่มนะทุกคน เอาละคนใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ชื่นชอบในรถรูปทรงแบบนี้ อาจจะไม่สอดคล้องกับการใช้งาน แต่ในคนที่ชอบลุยหรือว่าชอบออกทริปต่างจังหวัดชมธรรมชาติโน่นนี่นั่น ก็จะสอดรับกับเครื่องยนต์ตัวนี้ 115 เป็นเครื่องที่ไม่ใหญ่นะทุกคนจะให้ความเงียบและก็ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับ เครื่องตัวนี้ทางยามาฮ่าเขาบอกว่ามีการปรับจูนบางอย่างนะ แล้วก็เรื่องของอัตราทดนะ จะไม่เหมือนกับเจ้าตัวรุ่นฟินนะ เป็นเครื่อง 115 ซีซีเหมือนกันกับฟิน แต่ในเจ้าตัวรุ่นนี้จะมีการปรับจูนบางอย่างที่แตกต่างกันกับเจ้าตัวรุ่นฟินนะเดี๋ยวมาดูกันในเจ้าตัว Yamaha PG-1 มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่า ตัวไฟหน้าดีไซน์เป็นสไตล์ทรงกลมนะทุกคนเป็นหลอดฮาโลเจนนะ เป็นหลอดแบบ2ไส้นะ ตัวไฟหรี่ก็จะเป็นแบบหลอดเหมือนกันนะนี่คือตัวไฟหน้าของเขาออกแบบเป็นทรงกลมนะครับ ตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นสไตล์หยดน้ำเล็กๆนะ เป็นหลอดไส้เหมือนกันนะซ้ายขวาหน้าหลังเป็นหลอดไส้นะครับ ตัวบังโคลนหน้าก็เป็นตัวชุดสีนะคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะทุกคนเป็นสีน้ำตาลสวยมากนะ เป็นสีน้ำตาลด้านนะทุกคน ถ้าขับออกทริปเข้าป่านะทุกคนช่างกิจแนะนำเลยสีน้ำตาลกับสีดำนะ สวยงามมาก ถ้าเอาสีเหลืองเข้าป่าเนี่ยช่างกิจว่ามันจะขัดกันหน่อยนะ ถ้าเป็นสีนี้ช่างกิจว่ากลมกลืนดีนะกลมกลืนกับธรรมชาติดีนะครับ ตัวระบบกันสะเทือนด้านหน้าของเขาตัวนี้ก็ให้มาเป็นแบบ telescopic นะทุกคนเป็นกระบอกโช้คสีดำหัวตรงนะครับ ตัวระบบเบรกด้านหน้าให้มาเป็นแบบดิสเบรกนะทุกคนด้านหลังแบบดรัมเบรกนะ ตัวนี้ไม่มีตัวระบบ ABS นะทุกคนเป็นเพียงดิสเบรกหน้าธรรมดานะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นตัวดรัมเบรกนะครับ ตัวล้อให้มาเป็นล้อซี่ลวดทั้งหมดนะทั้งหมดทั้ง4สีเลยเป็นล้อซี่ลวดนะ ขอบ 16 นะเน้นย้ำว่าขอบ 16 นะครับยางของเขาเป็นยาง 90/100 ขอบ 16 ทั้งหน้าและหลังนะยางเท่ากันทั้งหน้าและหลังนะ ตัวนี้ยางจะดีไซน์มาในสไตล์ลุยๆนะทุกคนมีตุ่มนะ แต่ก็ไม่ตุ่มใหญ่มากเหมือนเจ้าตัว WR นะก็ถือว่าใช้ได้ทั้งท้องถนนทั่วไปแล้วก็ใช้ได้ทั้งถนนลูกรังนะครับสำหรับเจ้าตัวยางของเขานะครับ ต่อไปจะพามาดูชุดแฮนด์ของเขาทีเนี้ยชุดแฮนด์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะทุกคนตัวนี้จะเป็นแฮนด์ลอยนะ จะไม่มีเจ้าตัว fairing ครอบนะครับ รุ่นนี้มีปุ่มตัดสวิตช์ให้นะทุกคน เราจะดับเครื่องเราสามารถกดปุ่มตัดสวิตช์ตรงนี้ดับเครื่องได้เลยนะ เราไม่ต้องบิดกุญแจนะ นี่คือความหมายของเจ้าตัวปุ่มตัดสวิตช์นะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉินให้นะ ตรงกลางนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะ ตัวนี้ให้มาระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ จะไม่มีสตาร์ทเท้าสำรองให้ทุกคนนะครับสำหรับเจ้าตัว All New Yamaha PG-1 นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีปุ่มไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวแล้วก็สัญญาณแตรแล้วก็จะมีปุ่มไฟกระพริบขอทางด้านหน้าให้นะเราสามารถตีไฟได้นะทุกคนตัวระบบกุญแจตัวนี้ให้มาเป็นกุญแจแบบดอกเสียบแบบนี้นะทุกคนให้มาเป็น2ดอกนะเปิดเบาะตัวนี้เราจะต้องถอดกุญแจเสียบข้างเบาะนะเพื่อทำการเปิดเบาะนะครับเพื่อทำการเปิดเบาะนะใต้เบาะของเขาก็ไม่สามารถเก็บสัมภาระได้นะทุกคนเปิดเบาะขึ้นมาก็จะเจอเจ้าตัวถังน้ำมันนะถังของเขาสามารถจุได้เต็มที่เนี่ย 5.1 ลิตรนะครับสำหรับเจ้าตัว All New PG-1 นะตัวเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะทุกคนเป็นแบบเข็มแสดงแบบเข็มแล้วก็เป็นสัญญาณตัวไฟสัญญาณนะเป็นหลอดไส้นะไม่ได้เป็น LED นะครับก็มีความเร็วตั้งแต่0ถึง160นะครับแล้วก็มีมาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงเกียร์เป็นเกียร์วน4ระดับนะก็มีให้ตั้งแต่เกียร์1 2 3 4แล้วก็มีเกียร์ว่างนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวแล้วก็สัญญาณเตือนเกี่ยวกับเครื่องยนต์มีปัญหาก็จะอยู่ในเจ้าตัวเรือนไมล์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือชุดด้านหน้าของเขาสำหรับเจ้าตัว All New Yamaha PG-1 ล่าสุดนะครับ ต่อไปจะพามาดูด้านท้ายของเขานะทุกคนตัวไฟท้ายก็ดีไซน์เป็นสไตล์ทรงกลมเหมือนกันนะเป็นหลอดไส้นะทุกคนไม่ใช่ LED นะตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังก็เป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดนะด้านท้ายจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะทุกคนก็ถือว่าเป็นการออกแบบการดีไซน์ที่เรียบง่ายนะเรียบง่ายนะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรที่หรูหรานะตัวระบบกันสะเทือนด้านหลังก็เป็นโช้คอัพคู่นะทุกคนตัวนี้จะมีระยะยุบที่เยอะกว่าเจ้าตัวฟินนะทุกคนจะมีความยาวเยอะกว่าเจ้าตัวฟินนะครับตัวระบบเบรกก็เป็นแบบดรัมเบรกนะด้านหลังก็เป็นแบบดรัมเบรกนะครับไม่ได้เป็นดิสเบรกนะตัวล้อก็เป็นซี่ลวดเหมือนกันนะครับยางเท่ากับยางหน้านะ90/100 ขอบ16นะครับก็ถือว่าสวยงามนะตัวโซ่สเตอร์ด้านหน้าช่างกิจไม่แน่ใจนะยังไม่ได้เปิดดูน่าจะอยู่ที่14ฟันนะส่วนด้านหลังอยู่ที่40ฟันนะตัวสเตอร์ตัวนี้ให้มาเล็กกว่าเจ้าตัวฟินนะทุกคนฟินจะได้มา42ฟันนะแต่ตัวนี้ได้มา40ฟันนะอาจจะขึ้นอยู่กับการคำนวณอัตราทดเพราะว่าในเจ้าตัว Yamaha PG-1 เขาก็อยากให้เป็นรถที่ บึนๆหน่อยนะบึกๆหน่อยนะทุกคนก็จะใช้อัตราทดตัวสเตอร์ที่เล็กกว่านะตัวนี้ก็จะให้แรงเวลาเราขับเนี่ยกระชากได้ดีกว่าในรุ่นที่เป็น42ฟันนะมันก็จะเป็นอัตราทดในเรื่องของการใช้งานตัวนี้ทางวิศวกรก็คำนวณมานะครับต่อไปจะพามาดูจุดที่หลายคนสนใจทีนี้ในเรื่องของขุมพลังของเขาสำหรับเจ้าตัว All New Yamaha PG-1 คันนี้ ถ้าเรามองดูเผินๆเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับฟินนะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับฟินนั่นแหละแต่ทาง Yamaha เขาบอกว่าเขามีการปรับจูนบางอย่างนะที่ ไม่เหมือนกับเจ้าตัวรุ่นฟินหรือว่าแตกต่างกับเจ้าตัวรุ่นฟินนะแต่เครื่องก็เป็นเครื่อง 114 cc เหมือนกันนะอัตราปริมาตร cc เต็มนะครับแล้วก็ตัวกระบอกสูบเนี่ยคุณระยะชักต่างๆเนี่ยอัตรากำลังอัดเนี่ย 9.3 ต่อ 1 เนี่ยก็เหมือนกันกับเจ้าตัวรุ่นฟินเป๊ะๆนะทุกคนช่างกิจคิดว่านะในการ คำนวณหรือว่าการจูนระบบบางอย่างเนี่ยในกล่อง ECU เนี่ยจะแตกต่างกับเจ้าตัวรุ่นฟินนะจะสังเกตได้ว่าในเจ้าตัว PG-1 นะทุกคนเป็นเครื่อง 115 cc เหมือนกันกับฟินแต่ไม่ได้การรับประกันแบบไม่จำกัดระยะทางได้การรับประกันอยู่ที่ 5 ปี 50,000 กิโลนะก็จะมีความแตกต่างนะครับตัวชุดเครื่องของเขาตัวนี้ก็เป็นเครื่องสูบเดียว 4 จังหวะนะ2 วาล์วแล้วก็ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับในชุดของเครื่องของเขาจะไม่มีตัว fairing ครอบนะทุกคนทางยามาฮ่าบอกว่าความสูงจากพื้นถึงเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 190 มิลลิเมตรนะก็ถือว่าสูงนะแต่ก็ไม่ใช่สูงแบบลุยๆนะทุกคนก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าเครื่องไม่มี fairing ครอบนะตัวนี้อาจจะได้รับความเสียหายเลยนะช่างเกียรติมองเลยแล้วนะถือว่าไม่มีความแตกต่างกับเจ้าตัวรุ่นฟินสักเท่าไหร่นะทุกคนถึงจะบอกว่ามีการปรับจูนนู่นนี่นั่นแต่ก็ความรู้สึกนะเวลาใช้งานก็คงไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างมากนะทุกคนสำหรับเจ้าตัว PG-1 กับเจ้าตัวรุ่นฟินสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะต้องรอดูวันที่ติดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเสียงของเขาจะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัว PG-1 คันนี้นะครับ ต่อไปช่างกิจจะเอาลงให้ดูในความสูงของช่างกิจอยู่ที่ 170 หนัก 65 เนี่ยเมื่อขึ้นนั่งเจ้าตัว All New Yamaha PG-1 แล้วเนี่ยจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะเดี๋ยวมาดูกันว่านั่งแล้วเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวน้องใหม่คันนี้นะช่างกิจสูง 170 นะทุกคน 170 หนักอยู่ที่ 65 นะหนัก 65 จะเห็นว่า ขาช่างกิจลงไม่ถึงพื้นทั้งสองข้างนะทุกคนจะลงได้เพียงแค่ไปปลายเท้านะแต่ก็ถือว่าไม่เอ็นเอียงนะแต่พอเราขึ้นมาจับแฮนด์นะทุกคน ช่างกิจคิดว่า แฮนด์มันเข้าใกล้ไปอ่ะต้องปรับแฮนด์ให้ขึ้นอีกสักนิดนึงนะถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้ เราขับรถล่ะจะรู้สึกเหมือนไหลตกนะไอ้นี่มันก็แล้วแต่ความสูงของคนเนาะถ้าคนที่ไม่สูงมากหรือว่าแขนสั้นก็อาจจะพอดีแต่สำหรับช่างกิจแล้วรู้สึกว่าไหลตกถ้าเทียบกับในรุ่นที่เป็น XSR หรือว่า MT-15 เนี่ยช่างกิจนั่งเนี่ยแขนจะตึงแล้วก็นั่งสบายพอดีแต่คันนี้ถือว่ามีความ เรียกว่าอะไรล่ะระยะของแฮนด์กับคนนั่งถือว่า สั้นไปนะทุกคนสั้นไปแต่ก็ถือว่าดูดีนะเดี๋ยวช่างกิจจะเอาขึ้นสองขาให้ดูนะทุกคน ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ถ้านั่งขับใช้งานจริงๆก็คิดว่าไม่มีปัญหานะทุกคนแต่ต้องดูในอัตราเร่งของเครื่องยนต์นะช่างกิจยังไม่มีโอกาสได้ลองทดสอบดูนะสำหรับเจ้าตัว PG-1 นะในเรื่องของอัตราเร่งของเครื่องยนต์ในเรื่องของเสียงของเครื่องยนต์ในการนั่งขับต่างๆยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวได้ลองแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็น feel เดียวกันกับในรุ่นฟินหรือเปล่านะสำหรับเจ้าตัว PG-1 นะเพราะว่าเป็นเครื่องตัว 114 cc เหมือนกันนะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้นะตัวนี้ น้ำหนักตัวของเขาน้ำมันเต็มถัง 5.1 ลิตรเนี่ยเขาจะอยู่เพียงแค่ 100 ครับอีก 7 กิโลกรัมเท่านั้นนะถือว่าเป็นน้ำหนักเครื่องที่เบาสอดรับกับตัวเครื่องที่เป็น 115 cc ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้มีความใหญ่ความหนักอะไรนะก็เหมาะกับเครื่อง 115 cc นะ นี่คือเจ้าตัว All New ใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha นะทุกคน Yamaha PG-1 นะ ราคาของเขาอยู่ที่ 64,000 กับอีก 900 บาทนะ เพื่อนๆคิดยังไงตัดสินใจยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้นะทุกคนช่างกิจมาช้าหน่อยนะช่างกิจหายหน้าหายตาไปประมาณ 1 สัปดาห์นะไม่ได้ทำคลิปนะวันนี้กลับมาช้าหน่อยแต่มานะทุกคนสำหรับเจ้าตัว All New PG-1 นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถของทาง Yamaha ทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรืออยากให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้จัดไฟแนนซ์ขายสดทั้งเงินสดเงินผ่อนนะช่างกิจมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุกคนทั่วประเทศแล้วก็จัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับรถของทาง Yamaha ทุกรุ่นนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ